ผู้สาวก็มา
จ้า
<laughs> มื้อนี้ ผู้สาว
ไปแต่งตัวนี่จะเล่นอยู่ไส
ผู้สาวก็มา คือว่าแต่งหน้า
<laughs> แต่งหน้าทาแป้งพู้น
<laughs> มาสิแต่งหน้าให้ปะขึ้นเวทีนำกัน
แกไม่รู้ว่าเล่นตรงนี้แกเลยเข้าไปตรงวัด
ไป
ที่ที
ผู้สาวสองคน
เอาที่
น้ำท่วมบ่อยู่วัด
นำบ่ถ่วงพี่วัดแต่ว่าเดินที่เขาสิเล่นน่ะมันอันนั้น
ความ
เดินเนี้ยสิเนี่ยนั่น
เติม แม่ไปเบิ่งอยู่แม่ไปซื้อดอกไม้
บ่
กันเล่นนั่นในโชคหมาน
ผู้สาวสองคนพี่น้องมื้อนี้ ผู้สาวมาสองคน <laughs> สาวสวย
จ้าสาวสวยๆนี่ล่ะ
สวยและรวยมาก
อันรวยนี่บ่ปานใด
อิ <laughs> หยังก่อน
ฮะ
คันแม่เฮ็ดโรงแรมนี่สิตั้งชื่อว่า
อ๋อคันแม่แตนเฮ็ดโรงแรมก็ชื่อว่าสำรวยการ์เด้น
<laughs>
คัน
คันยายสวยดิ ยายสวยดิ
ยายสวยนะ
สุดสวยการเด้น
ยายสวยรีสอร์ท
<laughs>
ธุรกิจใหม่เด้เริ่มว่าไปได้ดีแน่นอนตอนนั้น
พากินข้าวไปแม่
แล้ว
มื้อนี้มาให้กำลังใจ
แม่กินแตะมาพุ่นน่ะ
ลูกๆหลายคน เล่นอยู่บ้านเจ้าของมื้อนี้
แต่ในบ้านเจ้าของก็เลยมา
ใครตัวแต่สถานที่ดีดีเนาะแม่เนาะ เพิ่นบ๊ายบายเพิ่นบ๊ายบายใส่กล้อง
บ๊ายบายใส่กล่องไอ้ที่ว่ะ หลงไอ้นั่นแหม่
ลงไผ
หลงหั่นคอย
วัดไหนวี่บ่
บ่แม่น คิดบ่ออกเลยว่า ผู้ใดเนาะผู้ใดมามื้อ
ไอ้บาสนั่นบ่
เฮาเฮ็ดบุญเฮียนแหม
ช่างบาส โอ้
มันก็เอิ้นใส่อยู่เดะแต่ว่าคิดบ่ออกบัดเห็นไอ้ที่จังว่าโอ้ห่าเอ
<laughs> บัดนี้ที่เป็นช่างแต่งหน้าติ
้ยว่า เออ
เด็กน้อยมาใหม่บ่สิคือคิดไปติแม่
เออมันมาแต่ไสหมู่อยู่หมอลำคณะใดเนาะเหมือนเคยเห็นคุ้นๆหน้าคุ้นๆหน้าพะนะ
เออ
เออคิดชื่อบ่ออกย่างหลบไปหลบมานั่นก็เบิ่งเขาอยู่
<laughs> ห่าลางเทื่อมันหลงมันลืมดอกติคนเนาะมันหลงแบบว่า
หลงคักหลงแน่
มันจื่อบ่ได้แหม ยายกินข้าวไป
แล้ว
ได้หยังกิน ฮะ กินกับอิหยัง
อยากยามใดก็สิย่างไปกินนำเขาพู้นล่ะ
บ่ <laughs> จักกินอิหยังติ
ตะเว็นเนาะ จักกินข้าวต้มข้าวตอกมันก็อิ่มตั่ว
<laughs> คนหลายบ่มื้อนี้ มื้อนี้คนสิมาหลายบ่
จักแหล้วเขาเจ้า มาบ่ดูแหล้ว
มื้อคืนได้เบิ่งเสียงอีสานคนหลายบ่มื้อคืน
แต่อั่น มื้อคืนเขาเจ้าก็บ่หลายเดะล่ะ
บ่
บ้านเรา
แต่ของเรานี่เต็มเดือน
มีแต่อั่นหมู่ในมอเขาเจ้าออกไปอยู่
ของเรานี่เต็มเดือนเลยมื้อนี้
แต่ว่าบ้านเราบ่มี นั่งเป็นดอนเป็นดอน
<laughs>
บ่หนาบ่ตึกบ่หยัง
อ๋อ มันจื้นเนาะ ของเรา
ยายก็ไป ยายก็อั่น
ฟ้อนหน้าร้านบ่มื้อคืน
บ่แหล้ว
เอ้า <laughs> ผู้สาวคือบ่ฟ้อนหน้าร้านแหน่ผู้สาวแหมฟ้อน
เออเขาเจ้าก็ฟ้อนอยู่นั่นล่ะ เขาเจ้าก็มั่วอยู่นั่นล่ะ
<laughs>
ไอ้เหลียวเบิ่งหน้ายังเซยอยู่